แบ่งปันพระบ้านบ้านยอดนิยม ใครตาดี ใครไว ได้กำไรก่อนแน่นอนครับ ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมานะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแบ่งปันพระบ้านๆนะครับ ที่ ได้เหมามานะครับ ก็บอกเลยว่าผมแบ่งปันในราคาไม่แรงนะครับ ใครตาดีใครไวเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะครับ ก็ ใครดูแล้วชอบองค์ไหนเนี่ยก็รีบติดต่อมานะครับ เพราะว่า บางองค์เนี่ยก็ถูกปล่อยไปแล้วก็มีนะครับ บางองค์ก็ มาเสียดายทีหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใครชอบองค์ไหนก็ติดต่อมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับนี่ หลวงปู่หมุนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง หลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับ นี่ด้านหน้านะ แล้วก็ด้านหลัง เป็นพระราหูนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ นะครับ ก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับ องค์นี้ก็เป็น หลวงปู่หมุนเหมือนกัน นะครับ ก็เอาแค่ที่ท่านชอบเช่าแค่ที่ท่านรู้นะครับ เพราะว่ากำไรก็เป็นของท่าน รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ วัดป่าหนองล่ม อันนี้วัดป่าหนองล่ม เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดำ นะครับ ด้านหลังก็เป็น วัดนางสาว ไม่รู้จักกันไหม นะครับ ก็ องค์นี้องค์เป็นพระองค์เล็กนะ จิ๋วๆนะครับ นี่หลังดำๆสวยๆนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะ มีรู้สึกสามสีนะ ก็สภาพจริงๆก็สวยอยู่นะครับ ก็คือข้างหลังก็เป็นยัน นะโมพุทธายะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับ ทางเพจของเรา องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ 3 ชั้นนะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อสวยมาก แล้วก็ด้านหลัง นี้เป็น พระแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ปิดทอง แล้วก็องค์นี้ รู้สึกว่าหายไปนิดนึงนะเนื้อหายไปนิดนึง แล้วก็ด้านหลัง ก็เหมามาได้แบบนี้นะครับ องค์นี้ครับพระองค์ดำนะครับองค์จิ๋ว ประมาณแค่นี้เองนะครับคือเล็กมาก ใครชอบสายนี้ก็ ติดต่อได้นะครับ ก็ใครที่ดูอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับก็สนใจองค์ไหนติดต่อทาง Facebook Fanpage นะพระบ้านพระเหมา นะครับก็เรามีพระดีๆมาแบ่งปันตลอด นะครับก็ได้ไปกำไรแน่นอนนะครับ คือใครเร็วก็ได้นะครับก็ยังไงก็มีกำไรนะครับหลายคนกำไรจากเพจเราไปเยอะมากแล้วนะครับ อันนี้วัดสิงห์ทองนะครับแต่ว่าท่านต้องมีความชำนาญนิดนึงเพราะว่าผมก็เหมามานะผมบอกไว้ก่อนผมก็เหมามานะครับดังนั้นเนี่ยก็เล่นแบบเซียน นะครับผมก็เหมามานะครับคือ ขายได้ก็ขายแค่นั้นเองนะครับไม่ได้คิดอะไร นะครับ นี่พระปางนอนนะ ก็ใครชอบตรงไหนก็ติดต่อมานะครับก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่ที่ท่านรู้นะครับเพราะว่า เราเหมามาไม่แพงเราก็แบ่งปันไม่แพงนะครับกำไรกันแบ่งๆกัน นะครับอันนี้เหรียญเต่า นี่พระลีลานะครับ ด้านหลังก็ลงยัน ก็ด้านหลัง อันนี้วัดทุ่งน้อยนะ จังหวัดนครปฐม องค์นี้ก็เป็นพระองค์ดำนะครับ แล้วก็ด้านหลัง องค์นี้รู้สึกจะมี 4-5 องค์ 5-6 องค์มั้ง นะครับ ก็เล่นแค่ชอบนะครับ นี่ก็พระลีลา ก็ชอบองค์ไหนก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ พระบ้านพระเหมา ช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นหนักนิดนึง ก็เลยมาลงทาง YouTube นะครับ ก็ แบ่งๆกันไปกำไร นะครับ แต่ว่าก็ เล่นแค่เท่าที่ท่านชอบนะครับ องค์นี้ก็พระปิดตา องค์นี้ก็พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็ชอบองค์ไหน สนใจองค์ไหนก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดพระบ้านๆราคาแบ่งปันครับ สวัสดีครับ